หนังสือเสียงเรื่องสองเพื่อนซี้ข้ามเวลาล่าสมบัติกรุงศรีอยุธยา โดย Treasure Hunters นักล่าสมบัติ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนโลกแห่งเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า สองเพื่อนซี้มุ้ยและต๋อง ผู้หลงใหลในเรื่องราวลี้ลับและโบราณวัตถุ ได้ร่วมกันสร้างสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำ เครื่อง Time Machine ที่สามารถพาพวกเขาเดินทางข้ามกาลเวลาได้ เฮ้ยต๋อง เครื่อง Time Machine ของเรามันเสร็จแล้วว่ะ
เจ๋งสุดๆไปเลย แล้วเราจะไปไหนกันดีล่ะ
ว่าแต่มึงอย่าลืมเอาเครื่องตรวจจับโลหะไปด้วยนะเว้ย เผื่อเราเจอสมบัติล้ำค่าสมัยกรุงศรีอยุธยา
ได้เลยเพื่อนจัดไป
สองเพื่อนซี้มุ้ยและต๋อง ตั้งโปรแกรมเครื่อง Time Machine มุ่งหน้าสู่กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ยุคสมัยที่รุ่งเรืองก่อนจะล่มสลาย พวกเขาหลบซ่อนตัวในป่าทึบ ห่างไกลจากการสู้รบ ตามตำนานเล่าว่าสมบัติล้ำค่าของกรุงศรีอยุธยาถูกซ่อนไว้ใต้ดิน เฝ้าโดยวิญญาณปู่โสมผู้โหดร้าย
เชี่ยน่ากลัวจริง แต่เราต้องลองดูว่ะ
มุ้ยและต๋องใช้เครื่องตรวจจับโลหะ Equinox เก้าร้อย และ Manticore ค้นหาขุมทรัพย์ สัญญาณรุนแรงดึงดูดพวกเขาไปยังถ้ำลึก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว สัญญาณแม่งโคตรแรงแล้วว่ะ
ไอ้มุ้ยใจเย็นๆเผื่อมีอะไรไม่ดี
พวกเขาฝ่าความมืดมิดเข้าไปในถ้ำลึก เสียงน้ำหยดดังก้อง บรรยากาศอึดอัด เฮ้ยมึง ดูโน่นสิ
โห ของโบราณเต็มไปหมดเลยว่ะ
ภายในถ้ำเต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่า เครื่องประดับ ทองคำ เงิน หลากหลายรูปแบบ แต่ทันใดนั้น
ใครกล้ามาขโมยสมบัติของข้า
ผีปู่โสมปรากฏตัวขึ้น รูปร่างสูงใหญ่ ดวงตาสีแดงก่ำ มุ้ยและต๋องตกใจสุดขีด ไอ้ต๋องหนีเรา
เฮ้ย ไปทางไหนดีวะ
ผีปู่โสมไล่ตามสองเพื่อนอย่างโหดเหี้ยม มุ้ยและต๋องสิ้นหวัง คิดหวังว่าคงจบชีวิตลงที่นี่
หยุด
จู่ๆเสียงปืนดังขึ้น ผีปู่โสมร้องโหยหวน ล้มลงกับพื้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังก้อง
เฮ้ย พวกแกปลอดภัยแล้ว
แกเป็นใคร
ข้าคือผู้พิทักษ์สมบัติแห่งกรุงศรีอยุธยา หน้าที่ของข้าคือ ปกป้องขุมทรัพย์จากคนที่จะมาขุดหาสมบัติที่นี่
ขอบคุณครับ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะขโมย
ข้ารู้ แต่พวกเอ็งต้องสัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร และเก็บความลับของขุมทรัพย์นี้เอาไว้ตลอดกาล
สัญญาครับ ชายลึกลับพาพวกเขาออกจากถ้ำ มุ้ยและต๋องออกจากถ้ำลี้ลับ มุ่งหน้ากลับสู่ยุคปัจจุบัน พวกเขาเก็บความลับเรื่องขุมทรัพย์และผีปู่โสมไว้สนิท ดีใจนะเว้ยที่เราหนีออกมาได้
กูยังกลัวผีปู่โสมอยู่เลย
สองเพื่อนซี้มุ้ยและต๋องกลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่พวกเขาไม่มีวันลืมประสบการณ์การผจญภัยครั้งนี้ พวกเขาตัดสินใจเขียนหนังสือเล่าเรื่องราวทั้งหมด ต๋องกูว่านะ เราเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเถอะ
เฮ้ย ไอเดียมึงแม่งบรรเจิดว่ะ
หนังสือของพวกเขาได้รับความนิยมอย่างมาก ผู้คนต่างหลงไหลในเรื่องราวลี้ลับและขุมทรัพย์ แต่ไม่มีใครรู้ความลับที่แท้จริง ทว่ายังมีบางคนที่รู้ความลับนั้น ชายลึกลับผู้พิทักษ์สมบัติมองดูสองเพื่อนจากเงามืด รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า
ขอบคุณที่รักษาสัญญาขุมทรัพย์จะปลอดภัยตลอดไป
เรื่องราวของมุ้ยต๋องและขุมทรัพย์กรุงศรีอยุธยายังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นหา